สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบพบกับ <laughs> ช่องยายน้ำมนต์นะคะ พังยายน้ำมนต์นะคะ อันนี้ก็เป็นที่พักนะคะที่ คุณยายน้ำมนต์นะคะ พักอาศัยอยู่นะคะ ก็ จะเป็นหลักใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ เครื่องบินก็จะอยู่ฝั่งนี้เลย คือคุณยายจะอยู่ใกล้กับ เครื่องบินมากนะคะ เครื่องบินขึ้นลงคุณยายก็จะเห็นตลอดเลยนะคะ แต่คุณยายไม่เกรงกลัว <laughs> นู่นนะคะสนามบินอยู่ข้างๆนะคะ อันนี้เราก็ ตอนเช้านะคะพ่อควานก็เก็บอึไปแล้วรอบหนึ่งก็ยังเหลืออีก เดี๋ยวเราจะไป ตัด ต้นข้าวนะคะ เพื่อให้ยายได้ทานนะคะ นู่นนะคะเป็นต้นข้าวนะคะ อันนี้ก็พามาดูว่าคุณยายเราอยู่แบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนตอนกลางคืนนะคะ กลางวันก็จะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็มาก่อน วันงานก็เลยได้ร่มไม้ใหญ่นะคะ แต่ว่าสองวันแล้วนะคะที่อากาศเย็นนะคะ สองวันแล้วเลยนะคะ ที่อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ พ่อควานของเราก็นู่นนะคะ ไปตัดหญ้านะคะ ไปตัดหญ้าเพื่อให้ยายได้ทานนะคะ ส่วนหญ้าที่เรามาจากบ้านนะคะ ก็คือ รถกระบะหนึ่งก็คือทานได้แค่สามสี่วันเองนะคะ เพราะว่า คือเราให้คุณยายทานได้คือเช้าเที่ยงเย็นนะคะ คือให้ทานตลอดเอาเป็นว่าให้ทานตลอด นี่เราจะเดินไปหาพ่อควานนะคะ พ่อควานเราจะตัดต้นข้าวนะคะ เพื่อจะให้ เอ่อไว้ ให้คุณยายน้ำมนต์เราได้ทานนะคะ ก็จะเป็นเอ่อคุณยายจะทานดีมากๆเลย ก็เดินกว่าจะถึง ก็นู่นนะคะเพราะควานเราจะตัด ต้นข้าวนะคะ ไว้ให้ยายได้ทานนะคะ ก็ข้าว จะเป็นต้น เอ่อข้าวเขาก็ไม่ได้เกี่ยวนะคะ เหมือนว่ามันมีหญ้าเยอะหรือเปล่าข้าวมันน้อยนะคะ ก็คืออันนี้เราจะให้คุณยายไว้ทานตอนกลางวัน กับกลางคืนนะคะกลางคืนก็เออจะให้ทานผสมกันกับหญ้าที่เราเอามานะคะ หญ้าที่เราเอามาก็จะอยู่ได้อีกแค่สองวันนะคะ อืม ทานนะคะ ตัดตัดตัดเอาจะมีหลายเชือกเลยอันนี้น้องแอนนานะคะ น้องกุ๊กกิ๊กก็อยู่นู่นนะคะแล้วก็ยายน้ำมนต์ก็คือ ที่พักของชาวช้างเราก็จะเป็นเต็นท์นะคะ อ่ากางเต็นท์เพื่อหลบนอนนะคะ นี่พ่อควานเราก็จะตัดตัด เราก็จะตัดหญ้านะคะเพื่อให้ยายได้ทานนะคะ ต้นข้าวต้นหญ้านะคะ ยายทานเก่งมากนะคะ เอาอะไรให้ทานก็ทานนะคะ ความเป็นอยู่ของชาวช้างนะคะก็ เอ่อความเป็นอยู่ของชาวช้างก็คือแบบนี้เลยนะคะ นู่นจะอยู่พักกระชัยเป็นแบบเต็นท์นะคะกางเต็นท์นอน ประเด็นคือ เอ่อช้างห้ามอดนะคะต้องหาหญ้าหาอะไรนะคะ เพื่อให้ ช้างเรานะคะได้กินนะคะ ก็จะมีหลายเชือกเลยหนุนยืนเรียงรายกันไปเลยนะคะ ก็จะนอนหน้าเต็นท์ใครเต็นท์มันเลยนะคะแต่ประเด็นคือตรงหลักที่เราอยู่ใต้ต้นไม้มัน มันหลักไม่หนาแน่นนะคะ หลักมันไม่เอ่อ ไม่หนาแน่นกลัวคุณยายหลุดนะคะแล้วกลัวแต่ว่าตรงนั้นก็คือทหารเขาเข้าออกนะคะ ก็เลยกลางคืนต้องนอนอยู่นี่แต่กลางวันนอนอยู่นู่นนะ กลางวันก็ไปเล่นอยู่นู่นนะคะ เจ๊เอยาย ที่นอนใหม่ยายเพิ่งตื่นเลย หนูกับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะหนุนยาวไปเลยนะคะ เดินตามแม่ควานนะคะ หิวแล้วหรือเปล่า หิวแล้วหรือเปล่าคุณยายจ๋า พ่อควานก็จะทำการหอบหญ้านะคะหอบหญ้ามาให้ยาย อืม คือยายอยู่ตรงนี้ก็คือสะอาดเลยนะคะ บริเวณที่อยู่นะคะ คุณยายน้ำมนต์อันนี้ตอนเช้าพ่อควานมาทำความสะอาดแล้วนะคะ รอบหนึ่ง นี่นะคะ ตุ้งดังตุ้งตาอ่านเล่นไม้แล้ว เอ้า โอ้ยยายนี่ เมื่อวานทำไมทำท่าน่ารักแท้กัดงงกัดงวง วันนี้ทำท่าอะไร วันนี้โยกวันนี้อากาศดี เมื่อวานก็อากาศดีนะคะ ล่าสุดพ่อควานแบกเครื่องตัดหญ้าด้วยแบกหญ้าด้วยนะคะ แต่เราจะให้คุณยายกินอยู่นู่นนะคะ จะมีต้นอ้อยนะคะ อืม เดินไปหาพ่อควานของเรา และดึง ไม่โดนนะ เดินตามตูดต้อยต้อยต้อย มันจะหิววันนี้ก็จะเป็น ต้นข้าวนะคะ ตัวล่าง ยายก็จะกินเห็นไหม ยายน้ำมนต์ผู้กินไม่เลือก เดี๋ยววันนี้นะคะ เราพามาดู ที่นอนของคุณยายนะคะ เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวเราจะพาไปดู เอ่อบรรยากาศนะคะ ข้างอ่าข้างนอกนะคะ ว่างาช้างสุรินทร์ไปถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้ก็ มาตัดหญ้าให้คุณยายนะ ต้องไปหอบหญ้าอีกนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคุณยายน้ำมนต์ด้วยนะคะ เรื่องทำความสะอาดนะคะ เราจะอยู่ไหนนะคะ ถึงไม่ใช่ที่บ้านหรือที่พักของคุณยายนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดตลอดนะคะ เหมือนอึเหมือน เอ่อเศษหญ้าเราก็ต้องกองไว้นะคะ เก็บออกเก็บกวาดนะคะ ให้คุณยายได้ได้นอนให้มันดูสะอาดนะคะ จะอยู่ที่ไหนเราต้องรักษาความสะอาดให้คุณยายนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตไปขนหญ้าให้คุณยายไว้ได้ทานก่อนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ